สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พวกเราเนี่ยคนยุคไฮเทคนะครับ เรามักจะคิดว่าเรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ นาฬิกาที่มี จี พี เอส หรือว่าเครื่อง จี พี เอส เป็นเครื่องเครื่องเป็นมือถือก็ตาม ก็สามารถจะพาเราไปที่ไหนก็ได้ในธรรมชาติเดินป่าที่ไหนก็ได้ ซึ่งถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้ว ผมว่ามันไม่ได้เพียงพอเลยนะครับ ที่เราจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้นำทางเดินป่า ครับ วันนี้เรา โชคดีมากนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากพี่ยงยุทธนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายที่พวกเราเคารพนับถือมากท่านหนึ่ง พี่ยงยุทธเนี่ยเป็นผู้ที่เดินทางในธรรมชาติมา มากในการทำงานนะครับ และพี่ยุทธก็ใช้แผนที่เข็มทิศในการทำงานมาเป็นเวลานับสิบสิบปี วันนี้พี่ยุทธจะมาให้ความรู้กับเรานะครับ ในการใช้แผนที่เข็มทิศ เบื้องต้นนะครับ ว่าจะนำทางพาตัวเองไปในธรรมชาติได้ยังไงบ้าง นะครับพี่ยุทธ
ครับครับ
ถ้าเราจะเริ่มต้นเรียนรู้ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานแผนที่ประกอบกับเข็มทิศเนี่ย เราจะเริ่มต้นยังไงครับพี่ยุทธครับ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้อง เรียนรู้ก่อนครับว่าแผนที่กับเข็มทิศเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง
อ๋อ
นะครับใช้ต้องใช้ประกอบกันสองส่วนถึงจะได้ถึงจะได้ผลนะครับ
ครับ
ในส่วนแรกเลยเนี่ย คือแผนที่นะครับแผนที่ที่จะใช้ คือแผนที่แสดง สภาพภูมิประเทศของพื้นที่นะครับ
ครับ
ซึ่ง ตัวอย่างแผนที่ที่เอามาแสดงนี้จะเป็นแผนที่ มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับ
อืมคือย่อมาห้าหมื่นเท่า
จะมาห้าหมื่นเท่าก็คือประมาณหนึ่งเซนติเมตรก็น่าจะประมาณสักประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็จากในแผนที่เนี่ยมันจะมี รายละเอียดต่างๆมากมายเช่นเส้นตีเป็นกริด ครอบครอบคลุมพื้นที่นะครับแล้วก็มีตัวเลขแสดงกำกับ
ครับ
พวก เลขกริดเหล่านั้นซึ่งจะเป็น แสดงค่าเป็นทั้งค่าพิกัด ยู ที เอ็ม แล้วก็ค่า latitude longitude
อันนี้เป็นการบอกพิกัดสองระบบที่ต่างกันใช่ไหมครับพี่ยุทธ
ครับครับ
ยู ที เอ็ม
ครับ
Latitude Longitude
ครับ
เราควรจะใช้อันไหนครับพี่ยุทธ
ถ้า ยู ที เอ็ม เนี่ยมันจะมีความแตกต่างอของค่าพิกัดไปในแล้วแต่ตามแต่พื้นที่ ในส่วนต่างๆของโลกในค่า ยูที เอ็ม เนี่ยอาจจะมีแตกต่างกันมี
อืม
datum มีอะไรแตกต่างกันแต่ถ้าหากว่าเป็น latitude longitude นี่จะเป็นค่ามาตรฐานซึ่งอาจจะเหมือนกันหมด
ถ้างั้นเราเริ่มหัดใช้
ทั้งโลกครับ
Longitude กันก่อนดีไหมครับ
อ่าครับ latitude longitude นะครับในรายละเอียดในแผนที่ภูมิประเทศนอกจากเส้นกริดซึ่งแสดงตำแหน่งต่างๆบนแผนที่แล้วเนี่ยก็จะมี มาตราส่วน ซึ่งแสดงไว้ในแผนที่ระยะทาง ตามแนวราบในแผนที่นะครับ มีแสดงไว้ทั้งมาตราส่วนเป็นกิโลเมตร เป็นไมล์ เป็น nautical mile หรือไมล์ทะเลนะครับ ยกตัวอย่างอย่างถ้าหากว่าเป็นมาตราส่วนที่เป็นกิโลเมตรนะครับ อ่าอย่างที่แสดงเนี้ยศูนย์ถึงหนึ่งถึงสองถึงสามถึงสี่ถึงห้านี่ก็คือระยะนี่คือห้ากิโลเมตร เอาไปเทียบในแผนที่ก็คือระยะนี้เท่ากับระยะทางห้ากิโลเมตร
เอาไม้บรรทัดหรือกิ่งไม้วัดแล้วก็ไปทาบได้เลยใช่ไหม
ครับครับเท่ากับระยะห้ากิโลเมตรในแผนที่นะครับ แล้วถ้าหากเอามาเทียบกับไอ้ตัวช่อง grid ที่ตีเป็นช่องสี่เหลี่ยมพวกเนี้ยอ่า หนึ่งช่อง grid เนี่ย ระยะทางตามตามช่อง grid เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับสี่เหลี่ยม grid นี่จะหนึ่งกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรครับ
ครับ
ครับแล้วตัวนั้นนอกจากตัวนั้นก็จะมีค่าแสดง ระดับความสูงของภูมิประเทศในแผนที่นะครับ จะเห็นเป็นเส้น contour line เล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะครับเรียงขนานขนานกันนะครับ
อืม ครับ
เส้นนี้จะเป็นเส้นแสดงค่าระดับความสูงของพื้นที่นะครับ ความแตกต่างเขาจะมีสเกลกำหนดไว้ใน แผนที่นะครับ นี่คือเขาในแผนที่นี้กำหนดไว้ว่าช่วงต่างระหว่างเส้นระดับความสูง คือระหว่างเส้นต่อเส้นเนี่ยมีค่าระดับต่างกัน ยี่สิบ เมตร
ครับ
นะครับ ซึ่งจากตัวนี้ถ้าเราสังเกตในแผนที่ภูมิประเทศจริงจะเห็นว่าเส้น contour เหล่านี้ บางบริเวณก็เรียงชิดกันมาก บางบริเวณก็จะห่างกันมาก อันนี้จะแสดงถึงสภาพจริงของภูมิประเทศ เช่นระดับ บริเวณที่มีเส้น contour อยู่ชิดกันมาก นะครับ เช่นสามเส้นหรือสี่เส้นอยู่ชิดระยะชิดกันมากเลยเนี่ย ความต่างระดับตรงนั้นถ้าหากเป็นสามเส้นก็สามสิบไอ้สามคูณยี่สิบก็หกสิบเมตร
ก็หกสิบเมตร
ความต่างระดับเท่ากับหกสิบเมตร แต่ระยะทางตามแนวราบถ้าหากว่าชิดกันมาก แต่ ความต่างระดับทางสูงมากก็แสดงว่าภูมิประเทศตรงนั้นจะชัน
ผมจำง่ายๆครับเส้นถี่มากก็เหนื่อยมาก
ครับ ครับอย่างนั้นครับครับครับถ้าหากออกมาในพื้นที่ราบๆเนี่ย
ประมาณนั้นนะครับชันนะครับ
contour แต่เส้นจะ
ครับ
ห่างกันก็แสดงว่าพื้นที่ราบ
ครับ
นะครับ แล้วถ้า contour ชิดๆกันวงเป็นรูปวงกลมก็แสดงว่าตรงนั้นเป็นยอดเขา
อืม
สูงขึ้นมาครับ
ครับ เห็นมีรูปภาพอันนี้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับตัวในแผนที่แต่ละแผ่นเนี่ยเขาจะมี กรอบเล็กๆด้านมุมขวาเนี่ยนะครับ อันนี้แสดงไอ้ลักษณะภูมิประเทศโดยสังเกตถ้าดูจากตัวนี้นะครับ แผนที่แผ่นเนี้ย บริเวณด้านเหนือเนี่ยจะเป็น
เขาสูง
เขาสูงครับเส้นทึบๆเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ contour ชัน แล้วก็มีระดับความสูงเยอะ แล้วก็มีแนวเขาเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งอันนี้จะบอกคร่าวๆแต่รายละเอียดนี่ต้องดูจาก contour ใน ในแผนที่อีกทีครับ
ครับ คราวนี้ เริ่มต้นเราจะเริ่มยังไงครับแผนที่เนี่ยเรา
ครับ
จะเริ่มยังไงครับพี่
ครับแผนที่เนี่ยถ้าจะมาใช้ตอนตอนแรกเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องวางตำแหน่งของแผนแผนที่ให้ถูกตามทิศทางจริงก่อนครับโดยใช้เข็มทิศวาง วัดค่านะครับในเข็มทิศนี้ เข็มเข็มแดงนี้จะชี้ด้านทิศเหนือ
ครับ
ในแผนที่เนี่ย ส่วนบนของพื้นที่ จะเป็นทิศเหนือ
ครับ
ทางด้านล่างนี้เป็นทิศใต้แล้วก็ต้องกลับแผนที่กลับกลับกลับให้เข้ากับทิศจริงนะครับ
จะได้ดูง่ายหน่อยนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ไอ้ตัวแผนที่เองนี่จะวางในตำแหน่งที่ อยู่ในทิศทิศทางจริงคือด้านนี้ด้านบนชี้ไปด้านทิศเหนือจริง ในขณะที่ด้าน ด้านล่างนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ
ครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าทางด้านด้านด้านทิศเหนืออยู่ด้านนี้แหละ
ครับยังไงต่อครับพี่ยุทธ
ครับ คราวนี้หลังจากนั้นไปเนี่ยการใช้แผนที่ก็คือ แผนที่ประกอบเข็มทิศก็คือเรา จะหาตำแหน่งของเราเองว่าเราตำแหน่งที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตำแหน่งไหนใน
อืม
อยู่ตำแหน่งไหนในแผนที่
ซึ่งถ้าเรามีอุปกรณ์เช่น
ครับ
จี พี เอส
ครับ
ก็จะบอก
ก็อ่านค่าจาก จี พี เอส แล้วก็เอาค่านั้นมาไล่ตามเส้นเส้นกริด
ครับ
ถ้าเป็น ยู ที เอ็ม ก็ไล่ตามกริด ยู ที เอ็ม ถ้าเป็น latitude longitude ก็ไล่ตาม
ครับแต่คราวนี้
latitude longitude หาตำแหน่งแล้วก็พล็อตตำแหน่งนั้นลงไป
ครับ ครับแต่คราวนี้ถ้าเกิด
ในแผนที่ครับ
เราคิดว่าเราไม่สามารถพึ่งพา จี พี เอส ได้เช่นแบตเตอรี่หมดหลงอยู่เป็นเวลานานหรือว่าเกิดภาวะสงครามเนี้ยเขาปิดสัญญาณ
ครับ ครับ
จี พี เอส หมด
ครับ
เรามีวิธียังไงบ้างไหมครับพี่ยุทธที่เราจะหาตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงไหนในแผนที่ครับ
ครับ ถ้าเรามีแผนที่กับเข็มทิศก็พอจะกำหนดตำแหน่งของเราได้ง่ายๆนะครับ คือพอจากในแผนที่จริงแล้ววางในทิศทางจริงแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องกำหนดคร่าวๆก่อนว่าเราควรจะอยู่ในพื้นที่ตรงไหนพื้นที่เรากำหนดเป็นพื้นที่กว้างๆก็ได้นะครับเช่นเทียบกับตำแหน่งหมู่บ้านที่เราจากมาครั้งสุดท้ายหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย
เช่นว่าจุด
แล้วก็กำหนดคร่าวๆว่าเราควรจะ
เทือกเขาลำน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับครับว่าเราจะอยู่ ในบริเวณคร่าวๆตรงไหนนะครับเป็นพื้นที่กว้างๆแล้วจากนั้นเราก็มองในแผนที่จากตำแหน่งที่เรายืนอยู่มองไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็แล้วแต่ ดูใน ดูสภาพภูมิประเทศจริง
ครับ
นะครับแล้วเช่นถ้าเราเจอยอดเขาทางทิศทางนั้น เจอยอดเขาสูงอีกยอดหนึ่งทางทิศทางนี้ เราดูในแผนที่ก็จะพอประเมินได้คร่าวๆว่ายอดเขานั้น ควรจะเป็นยอดเขาไหนที่แสดงไว้ในแผนที่ยอดลูกนั้นอยู่ตรงนี้
ครับ
ยอดลูกนั้นอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้พอเราจะหา ตำแหน่งตัวเองก็คือใช้เข็มทิศ เล็งไปหาไปยังตำแหน่งภูเขานั้น
ครับ
นะครับ
งั้นผม
ครับ
เราเห็นเขาเขาลูกนี้
ครับ
นะครับผมเดาว่าน่าจะเป็น
ครับ
ลูกประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ยุทธ
ครับครับครับดูจากภูมิประเทศเทียบกับทิศทางแล้วน่าจะเป็นเขาลูกนั้นจากนั้นเราก็ใช้เข็มทิศครับใช้เข็มทิศก็เล็งใช้วิธีเล็งเหมือนเล็งปืนเนี่ยครับ
ครับ แล้วเล็งยังไงครับ
มีในเข็มทิศจะมีศูนย์เล็งนะครับมีช่องเล็ง
ครับ
เราเล็งทิศทางตรงไปหาตำแหน่งนั้นแล้วก็มีกระจกสะท้อนด้านบนเนี้ย พอเราเล็งตรงไปแล้วเราก็อ่านค่ามุมจากกระจกสะท้อนลองดูครับ
ผมลองนะครับ
ครับครับ
ผมอ่านได้ หนึ่งร้อยสิบองศาครับพี่ยุทธ
ครับ ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
ครับทีนี้เราก็เอาค่ามุมหนึ่งร้อยสิบองศาเนี่ยมาเทียบกับยอดเขาในพื้นในในแผนที่นะครับ วางมุม หนึ่งร้อยสิบองศา วางในแผนที่นะครับจากยอดเขาตำแหน่งยอดเขาในแผนที่แล้วก็ ทำมุมให้ได้ วางวางวางมุมให้ได้นะครับ
ร้อยสิบใช่ไหมครับ
ครับร้อยสิบ ร้อย ร้อยสิบองศานะครับ ร้อยสิบองศาก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ ก็คือ
ในใน ยอดเขานี่ครับครับ
ยอดเขาลูกนี้ครับ ร้อยสิบองศาครับ
ครับร้อยสิบครับ ประมาณตรงกลางครับ
ครับ
ครับ ในแผนที่ครับอย่างนั้นปุ๊บเราก็ลากเส้นตรง จากตำแหน่งยอดเขาตามซึ่งจะเป็นทิศทางที่เราเล็งนะครับเป็นมุมที่เราเล็ง ลากเป็นทิศทางลากเส้นตรงด้วยดินสอเป็นเส้น ตรงมานะครับ นี่ได้เส้นที่หนึ่งแล้วเราก็เล็งเป้าหมายอื่นยอดเขาอื่นที่เห็นนะครับ
ครับ
วัดมุมตรงนั้นอีกทีนะครับ พอได้ค่าลองเล็งดูครับ
ครับผม
ยอดเขา
เอาทางนี้นะครับ
ยอดครับครับ
อันนี้ ผม กำลังอยู่ที่ ห้าสิบองศาครับ
ครับห้าสิบองศา
น่าจะเป็นเขาลูกนี้ใช่ไหมครับ
ครับลองดูครับ ห้าสิบองศาเขาลูกนี้ครับ เราก็ใช้วิธีเดิม วางเข็มทิศที่ตำแหน่งยอดเขานั้น แล้วก็ดูมุมว่าเป็นมุมที่เราเล็งครับแล้วก็ลากเส้นตรงจากยอดเขาตรงเข้าไปครับ
ครับ
คราวนี้สองเส้นตรงเส้นหลังเนี่ยถ้าไปตัดกับเส้นเล็งเส้นแรกที่เราเล็งไว้แนวแรกนะครับ
ครับ
ลากมาตัดกันปุ๊บเราก็ได้ตำแหน่งที่
อ่า
ที่ที่เราอยู่ครับตัวนี้ถ้าหากเราเล็งหลายตำแหน่งก็จะยิ่ง accurate มากขึ้นครับ
ครับ อย่างตอนนี้เราอยู่ริมลำธาร
กับ
ตรงนี้มีลำธารก็แสดงว่าน่าจะใกล้เคียงใช่ไหมครับพี่
กับ กับใกล้เคียงเทียบกับภูมิประเทศจริงถ้าเราอยู่ริมลำธารแล้วก็ตำแหน่งตัดอยู่ใกล้
เราก็จะรู้แล้วเราอยู่ตรงนี้
ริมลำธาร อ่าตำแหน่งก็จะได้ตำแหน่งของเราแสดงว่าเราอยู่ตรงเนี้ยในแผนที่เนี่ยตำแหน่งที่เรายืนตรงเนี้ยครับ
ครับ
นี่ก็คือการกำหนดตำแหน่งในแผนที่ครับ
คราวนี้เราจะไป จุดที่เราต้องการเป็นเป้าหมายในแผนที่เนี่ยเช่นหาทางออกจากป่าไปยังหมู่บ้านอย่างอันเนี้ย
ครับ
ชื่อบ้านหนองแหนเนี่ย
ครับ
เราจะใช้เข็มทิศนำทางเราไปยังไงครับ
ครับวิธีแรกเลยนะครับเริ่มต้นเนี่ย เราดูจากแผนที่ก่อน แผนที่ ที่แสดงตำแหน่งของเรานะครับแล้วเราก็เอาเข็มทิศ เล็งเป็นมุมเทียบไปที่ตำแหน่งที่เราจะไปเช่นสมมติเราไปบ้านหนองแหนเราก็จะเอา เข็มทิศมาเทียบ ตำแหน่งที่เรายืนอยู่เล็งเป็นเส้นตรงไปหาบ้านหนองแหนครับอ่านค่ามุมที่เข็มทิศนะครับว่าเป็นมุมเท่าไหร่นะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอาค่ามุมนั้นมาใช้ขึ้นมา ใช้จริงในภูมิประเทศก็คือมาเล็งโดยใช้ค่ามุมนั้นเล็งว่าทิศทางไปทางทิศทางไหนนะครับตอนนี้โดยการใช้เนี่ยถ้าหากว่า เดินตามเข็มทิศอย่างเดียวโดย control ทิศทางตามเข็มทิศไปเรื่อยๆนี่มันไม่ practical เราก็ใช้วิธี ใช้มุมนั้นเล็งไปหาจุดที่เป็น reference ไกลๆครับ
ขอผมทดลองสักนิดหนึ่งครับเช่นว่า
ได้ครับ ครับ
เอ่อผมตั้งเข็มที่ยี่สิบองศาใช่ไหมครับเหมือนเดิมนะครับคือผมมอง
ครับ
กระจกนี่ใช่ไหมครับยี่สิบองศา
ครับ ครับแล้วก็มองผ่านช่องนั้นว่าตรงไปหา
ก็เล็ง อ่าเห็นว่าผมเห็นยอดไม้ไกลๆเนี่ย
ครับ
ก็คือ เราเดินหาทางเดินจะเลี้ยวยังไงก็ได้ไปที่ยอดไม้นั้นก่อน
ครับ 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 ใช้ยอดไม้นั้นเป็นไอ้ reference point แล้วเราก็เดินไปหาครับ
จะทาง ทางจะอ้อมยังไง
ครับ
ไม่เป็นไรไปตรงนั้นก่อน
ครับครับไปตรงนั้นก็
แล้วไปถึงตรงนั้นก็เล็งอีกทีอย่างนั้นป่ะครับพี่ยุทธ
ครับ ครับเอ่อเล็ง หาเป้าหมายระยะต่อไปว่า
อืม
เรารักษาทิศทางเก่าเนี่ยไปเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆโดยใช้มุมนั้น
ครับ
มุมที่เราวัดได้ control ทิศทางนั้นจะเป็นทิศทางตรงเข้าไปหาบ้านหนองแหนครับ
ครับ
คราวนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าหากว่าเราไม่ตัดตรงไปถ้าตัดตรงไปเนี่ยเป็นป่ารกหรืออะไรต่ออะไรแต่เราจะไปหาบ้านหนองแหนโดยวิธีอื่นเราก็อาจจะมาดูจากแผนที่นะครับ เช่นบ้านหนองแหนอยู่นี่หนองแหนนี่อยู่ติดลำลำน้ำสายใหญ่กับสายน้อยจบกันมันบรรจบกันตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรายืนอยู่นี่เรายืนยืนอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่นะครับ
ครับ
เราเห็นว่าในนี้มีลำห้วยสายใหญ่แม่น้ำสายใหญ่เนี่ยไหลตรงไปหาบ้านหนองแหน ถ้าเราไม่ยิงตรงไปซึ่งเป็นป่าขวางเนี่ยเราจะอาจจะเดินตามน้ำไปก็ได้ พอเราอยู่ริมห้วยสายใหญ่นี่ก็เดินตามน้ำล่องไปวิธีสังเกตในแผนที่ภูมิประเทศเนี่ยนะครับ ตัวเส้น ค่าระดับความสูง ที่เลี้ยวกลับเป็นรูปตัว V เนี่ยนะครับด้านตัว V นี่จะชี้ไปทางต้นน้ำเสมอ
อ๋อ
น้ำจะไหลย้อน ลูกศรตัว V นี้ลงไปนี่
ที่เป็นคอนเส้น contour เนี่ยนะครับ
ครับเส้น contour เนี่ยนะครับ นี่แสดงว่าน้ำไหลลงไปหาบ้านหนองแหนถ้าเราไปบ้านหนองแหนนี่เราก็ต้องเดินห้วยสายใหญ่ตามน้ำไปตามทิศทางน้ำล่องตามห้วยไปเรื่อยๆมันก็จะมาถึงบ้านหนองแหน
ครับ
นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่ตัดตรง
ต้องขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับที่ให้ความรู้พวกเราในวันนี้ผมว่า
ครับครับ
น้อยคนที่จะได้มีโอกาสได้ใช้แผนที่เข็มทิศมามากมายอย่างพี่ยุทธแล้วก็ผมว่าก็น่าจะให้ความคิดกับคนที่ดูครับว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันแค่บอกว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่พิกัดอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าเราอยู่ที่ไหนในพื้นที่ ไม่ได้บอกว่าถ้าเราไม่ได้มีจุด mark ไว้แล้วเนี่ยไม่บอกเลยว่าภูมิประเทศนี้มีอะไรบ้าง มีน้ำอยู่ที่ไหนมียอดเขาอยู่ที่ไหนมีหมู่บ้านที่ไหนที่เราจะออกไปได้ผมว่า เป็นศาสตร์ที่ควรจะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปบ้างใช่ไหมครับพี่ยุทธ
ครับ <laughs> ในยามจำเป็นครับ <laughs> ครับ
พยายามจำเป็นแล้วก็ มันจำเป็นขึ้นมามันจะจำเป็นมากเลยด้วย
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับพี่ยุทธครับ
ครับครับครับ